มีไมโครโฟนไร้สายคุณภาพดีราคาไม่แพงมาแนะนำกันครับ นี่คือ maono WM820 ราคาของเขานะครับเพียงแค่ 3,795 บาทเท่านั้น เสียงดีสัญญาณดี รีวิวให้ดูครับ เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพี่ลำจิโกไอทีครับ วันนี้อยู่กับ maono ชื่อนี้มีแต่ของดีราคาประหยัด <laughs> วันนี้อยู่กับไมโครโฟนไร้สายแบบดิจิตอลนะครับหรือว่า wireless microphone ของ maono นะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่เพิ่งออกมา รหัสรุ่นของเขาก็คือ WM820 ครับเป็นไมโครโฟนไร้สายแบบดิจิตอลหรือไมค์ไร้สายที่หลายๆ คนที่ถ่ายวิดีโออยู่ตอนนี้นะครับอยากจะได้ไว้ใช้งานกันเพราะว่ามันสะดวกมันไม่ต้องมาลากสาย แล้วตัวมันเล็กๆ พอเป็นไมค์แบบดิจิตอลเนี่ยข้อดีคือตัวเขาเล็ก แล้วก็มีแบตในตัวชาร์จ USB ได้นะครับไม่ต้องหาถ่านมาใส่ตัวเล็กๆพกพาง่ายน้ำหนักเบาจะใช้งานแบบไม่ต้องต่อไมค์ก็ได้นะครับเนี่ยเขามีไมค์ในตัวเหน็บคอเสื้อพูดแบบนี้เลยก็สะดวกมากๆหรือจะเสียบไมค์ลาวาเลียขึ้นมาเหน็บแล้วเอาตัวนี้ไปเหน็บเอวแทนก็ทำได้ในเซ็ตเนี่ยเขาให้ไมค์ลาวาเลียมาด้วย1ตัวนะครับนี่คือไมโครโฟนแบบ1ต่อ1นะครับหลายคนอยากได้ไมค์แบบนี้แต่ติดปัญหาตรงที่ว่าไมโครโฟนยี่ห้อดังๆในท้องตลาดที่เป็นดิจิตอลไร้สายแบบนี้นะครับส่วนใหญ่ระดับราคาอยู่ประมาณ 4-5 พัน ขึ้นไปจนถึง 7-8 พัน 9,000 หมื่นต้นๆก็มีทำให้คนที่อยากได้ไมโครโฟนแบบนี้แต่ราคาประหยัดไม่มีตัวเลือกวันนี้ maono เขาก็ทำตลาดได้ดีมากนะครับลงมาเจาะตลาดในระดับราคา 3,795 บาท น่าสนใจเลยใช่ไหมจริงๆแล้วไมค์แบบนี้นะครับตอนนี้มีเยอะมากมีหลายเกรดมากๆลงไประดับแบบพันกว่าบาทก็มีแต่คุณภาพก็ต้องดูกันว่ามันลดหลั่นตามราคาหรือเปล่านะครับวันนี้ผมจะมาลองตัวนี้ให้ดูว่า
Okay.
3,795 บาทเนี่ยดีไหมอันดับแรกมาดูก่อนว่าเขาให้อะไรมาบ้าง ทั้งหมดนี้คือสิ่งของที่ให้มาในกล่องของ maono WM820 นะครับนี่หน้าตากล่องเขาเป็นแบบนี้นะครับผมแปลกใจอย่างหนึ่งคุณผู้ชมด้านหลังเนี่ยตรงที่เขียนว่า Color นะครับมันจะมีสติ๊กเกอร์แปะตรงสีดำแล้วก็มีสีขาวด้วยอุ้ยรุ่นนี้มีสีขาวด้วยเหรอน่าจะสวยนะแหมไม่รู้เอามาขายในเมืองไทยหรือเปล่านะครับแต่สีขาวน่าจะสวยเลยทีเดียวมาดูตัวไมค์นะครับก็เป็นแบบ1ต่อ 1อันนี้ตัวส่งอันนี้ตัวรับก็ขนาดเล็กดีนะครับผมเทียบให้อยู่ในมือผมจะได้เห็นภาพง่ายๆขนาดเล็กๆกระทัดรัดน้ำหนักเบามากๆนะครับด้านหลังเขาก็จะมีที่หนีบปกเสื้อหนีบเอวได้แบบนี้นะครับตัวไมค์มีแค่นี้เลย1ต่อ 1แล้วก็ให้ไมค์แบบลาวาเลียหนีบปกเสื้อมาด้วย1อันนะครับสายสัญญาณให้มา2เส้นครับมีอันนี้ต่อตรงเข้ากล้องนะครับแล้วก็แบบต่อเข้ามือถือเป็น
Okay.
TRRS แล้วก็มีปุกปุยนี่กันลมนะครับให้มา2อันเอ๊ะผมงงมีตัวส่งตัวเดียวทำไมให้ปุกปุยมา2อันสงสัยให้เป็นอะไร นะครับปิดท้ายด้วยกระเป๋านะฮะซึ่งคุณผู้ชมลองนึกดูผมว่าถ้าใส่ 2 อันนี้เข้าไปก็เต็มละใส่อย่างอื่นไม่ได้นะอันนี้ต้องใส่แยกละสเปคคร่าวๆของไมค์ตัวนี้นะครับนั่นก็คือเป็นไมค์ไร้สายดิจิตอลใช้คลื่น 2.4 GHz ก็เขาจะ pair กันมาจากโรงงานเรียบร้อยคุณเปิดมาก็ใช้งานได้เลยจับคู่นะครับตัวไมค์เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจก็คือตัวรับสัญญาณนะครับเขาจะมีทั้งรู
Okay.
output ที่เป็น 3.5 และมีรูหูฟังให้เราเสียบเพื่อเช็คเสียงได้ด้วยไมค์ส่วนใหญ่นะครับที่เป็นไมค์ไร้สายมักจะมีปัญหาว่าหลายๆยี่ห้อหลายๆรุ่นจะไม่มีตัวเช็คสัญญาณมาให้ถ้ากล้องเราไม่มีตัวเช็คสัญญาณอีกมันทำให้การทำงานเนี่ยยากขึ้นเวลาใช้งานแต่ตัวนี้มีสามารถเช็คใส่หูฟังเช็คสัญญาณได้นะครับแล้วตัวไมค์ก็ปรับระดับเสียงได้6ระดับตั้งแต่ระดับ1ถึงระดับ6เดี๋ยวผมจะลองให้ดูว่า 1-6 เสียงดังมากขึ้นน้อยแค่ไหนและสิ่งสำคัญของไมค์ดิจิทัลไร้สายแบบนี้ก็คือลักษณะเสียงและความไวเสียง
Okay.
เดี๋ยวเราต้องทดสอบให้ดูนะครับว่าเวลาใช้ไมค์กับตัวที่เขาติดมากับตัวไมค์กับไมค์ที่ใช้ลาวาเลียเหน็บแบบนี้นะครับเนื้อเสียงที่ได้เนี่ยจะเป็นโทนแบบใสหรือโทนทุ้มเสียงจะเป็นยังไงและความไวของสัญญาณซึ่งอันนี้สำคัญมากความไวของสัญญาณคืออะไรเวลาคุณไปใช้เนี่ยคุณถ่ายในบ้านเงี้ยถ้าไมค์ไวมากนะเสียงแอร์เสียงลมเสียงจอกแจ๊กจอแจรอบข้างมันจะเข้ามาหมดเลยแต่ถ้าไมค์ที่ไวไม่มากเนี่ยมันก็จะเก็บเฉพาะเสียงเราอย่างเดียวซึ่งมันก็ใช้ประโยชน์ได้แตกต่างกันต้องลองอย่างเดียวถึงจะรู้ลองเลย เสียงที่คุณผู้ชมได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับผมได้ทำการเปลี่ยนเป็นไมค์ maono WM820 แล้วนะครับโดยที่ผมไม่ได้ใช้ไมค์ลาวาเลียเลยผมใช้ไมค์ตัวส่งที่ติดอยู่กับตัวส่งเลยแล้วมาเหน็บคอตรงนี้เลยเป็นไงครับคุณผู้ชมพอจับสไตล์เสียงได้ไหมมันแตกต่างจากไมค์ที่ผมใช้ตอนต้นคลิปรีวิวกับตัวนี้แตกต่างกันไหมถ้านึกไม่ออกลองข้ามไปข้ามมานะฮะลองแตะข้ามไปข้ามมาแล้วลองดู
Okay.
ลักษณะไมค์ของตัวนี้นะครับถ้าให้ผมพูดก็คือเสียงที่ได้เนี่ยจากตัวไมค์นะครับเขาจะใสน้อยกว่าไมค์ตัวที่ผมใช้ก่อนหน้านี้ไม่บอกว่ายี่ห้ออะไรเดี๋ยวจะหาว่าเปรียบเทียบ <laughs> ตัวนั้นราคาต่างกันเยอะ 9,900 บาทตัวนี้ 3,795 บาทเทียบเคียงกับตัวนั้นได้ขนาดนี้คือไม่ใสเท่าแต่ก็โอเคนะไม่ถึงกระทึบแล้วก็มีอีกลักษณะหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวลาเราหยุดพูดนะครับมันจะดูดเสียงแวดล้อมเข้ามาตอนนี้ผมอยู่ในห้องเงียบๆนะแต่มีแอร์เปิดแอร์อยู่แล้วเร่งพัดลมแอร์แบบเบอร์แรงสุดเดี๋ยวผมจะลองเงียบสัก5วินาทีแล้วคุณผู้ชมลองฟังนะเร่งเสียง volume ในคลิปคุณในมือถือคุณแล้วลองฟังดูว่าได้ยินเสียงแอร์ไหมพร้อมนะ5 4 3 2 1 ได้ยินเสียงแอร์ไหมครับได้ยิน แต่พอพูดแล้วไม่ได้ยินเห็นไหมนี่คือวิธีการออกแบบของไมค์ตัวนี้คือเขาจะดูดเสียงเพิ่มขึ้นเมื่อเราหยุดพูดคือตัวไมค์เนี่ยมันจะพยายามรักษา volume หรือรักษาระดับเสียงเอาไว้เมื่อเราหยุดพูดปุ๊บเนี่ยมันเหมือนมันจะมีแรงดูดลักษณะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นไมค์ที่ค่อนข้างไวครับ Signal Ratio ค่อนข้างสูงไวต่อสภาพสิ่งแวดล้อมซึ่งมันจะทำให้เราใช้งานไมค์ตัวนี้ได้ค่อนข้างดีก็คือสมมุติเราไปเจอคนที่พูดเบาหน่อยอาจจะเป็นคนที่แบบมีพลังปอดไม่เยอะเนี่ยพูดเบาๆผมเป็นคนพูดเบาๆแบบนี้นะครับเนื้อเสียงก็จะบางๆพูดอะไรก็เนี่ยมันก็จะพยายามเร่งดูดขึ้นพูดเบาๆมันก็จะพยายามดูดแล้วมันก็จะมีเสียงแวดล้อมขึ้นมาขึ้นแต่ถ้าเป็นคนเสียงดัง8หลอดแบบผมตะเบงออกมาปึ้งปุ๊บเนี่ยน้อยหายหมด ambient หายเกลี้ยงเงียบสนิท10โคดม <laughs> อ่ะตอนนี้เราใช้ไมค์ที่ติดอยู่กับตัวส่งทีนี้เขาให้ไมค์ลาวาเลียมาด้วยผมจะลองเสียบไมค์ลาวาเลียเอาหายไปไหนแล้วผมเหน็บไว้นี่ครับนะผมจะลองเสียบไมค์ลาวาเลียตัวนี้ให้ดูแล้วดูว่าลักษณะเสียงจะแตกต่างไหมเสียงจะเปลี่ยนไหมนะฮะลองดูนะครับเสียบครับ ปาก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เป็นไงเสียงเปลี่ยนไหมเปลี่ยนเนาะมันจะอึบขึ้นมานิดนึงมันจะทึบขึ้นมาอีกนิดนึงนี่คือลักษณะของไมค์ลาวาเลียนี่คือคุณภาพของไมค์ลาวาเลียที่เขาให้มาจะได้ประมาณนี้คือตัวแรกก็จะทึบลงมา step หนึ่งตัวนี้ก็จะทึบลงมาอีก step หนึ่งทีนี้คุณจะรู้ละถ้าคุณซื้อมาใช้งานเนี่ยคุณอยากได้ไมค์ที่เสียงใสหน่อยคุณก็ใช้ตัวเขาเลยไม่ต้องเสียบลาวาเลียแต่ถ้าคุณอยากได้เสียงที่แบบว่าใกล้ชิดคุณมากขึ้นหรือเสียงชัดขึ้นคุณก็เสียบไมค์ลาวาเลียแล้วก็เอาไปใช้งานความไวเหมือนเดิมความไวเหมือนเดิมนะไม่เปลี่ยนแปลงเพราะว่ามันอยู่ที่ตัวระบบไมค์เดี๋ยวเงียบให้ดูเสียงแอร์เข้าเหมือนเดิม5 4 3 2 1เข้าเหมือนเดิม เห็นไหมฮะสไตล์เดิมคือไม่เปลี่ยนแค่ว่าความไวของไมค์หรือว่าสไตล์เสียงความโทนแหลมทุ้มแหลมของไมค์มันจะเปลี่ยนไปหลังจากที่ใช้ตัวนี้กับตัวนี้ทั้งหมดนี้ก็จะทำให้คุณเห็นได้ว่าไมค์ตัวนี้เสียงดีแค่ไหนนะครับซึ่งถ้าเทียบราคาเนี่ย 3,795 บาทนะครับได้เสียงระดับนี้ผมว่าโอเคนะฮะคือถ้าคุณผู้ชมไปซื้อไมค์ที่แบบยี่ห้อ no name แล้วราคาถูกกว่านี้มากๆในท้องตลาดอย่างพันกว่าบาท 2,000 บาทอะไรเงี้ยคุณจะเจอว่าโทนเสียงของไมค์เนี่ยมันจะทึบกว่านี้มากเสียงจะแบบทู่ๆเลยนะครับเสียงคุณจะกลายเป็นแบบเหมือนคนไม่มีน้ำเสียงใสๆอ่ะเหมือนแก้วเสียงไม่ใสคุณจะเป็นเสียงทู่ๆอึบๆทึบๆเหมือนพูดอยู่ไกลๆเหมือนพูดอยู่ในโอ่งไปเลยแต่ตัวนี้ถือว่าทำได้ระดับนี้ผมถือว่าดีเพราะว่าคุ้มค่าราคาเขามากๆ 3,795 บาทอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของระดับเสียงครับ maono WM820 ตัวนี้นะครับสามารถปรับระดับเสียงได้ 6 ระดับเสียงที่คุณผู้ชมได้ยินอยู่ตอนนี้นะผมลองให้ดูนะครับคือระดับ 4ไมค์เขาเนี่ย6ระดับ1คือ0เลย mute เลยนะครับคือระดับที่1เนี่ยคือไม่ได้ยินเสียงเลยก็จะมี2 3 4 2เบาสุด3 4 5 6ดังสุดตอนนี้ผมอยู่ระดับ4ผมวัดจากเวลาผมถ่ายคลิปวิดีโอรีวิวทุกครั้งผมก็จะตั้งระดับเสียงให้มันได้พอดีพอดีแล้วไปบวกลบตอนตัดต่ออีกนิดเดียว แล้วมันก็จะได้เสียงระดับใกล้เคียง 0 dB พอดี นี่คือไมค์ระดับที่คนทั่วไปควรจะใช้ก็คือถ้าคุณซื้อไปใช้ คุณก็ตั้งไประดับ 4 ก่อนเลยก็ได้ปลอดภัยแน่นอนผม test ให้แล้ว ทีนี้อยากรู้ว่าเสียงเบาสุดได้แค่ไหนกับดังสุดได้แค่ไหน เดี๋ยวเริ่มจากลดลงสุดให้ก่อนอ่ะลงไประดับ 3 ครับ อันนี้คือเสียงระดับ 3 นะครับ 1 2 3 4 ดังได้ประมาณนี้ ผมจะพยายามพูดเท่าเดิม ระดับ 2 ครับ 1 2 3 4 ระดับ 2 ระดับ 2 เป็นไงครับ เบาลงนะ โอเค กดไปอีกทีหนึ่งเป็นระดับ 1 เสียงเงียบ เบอร์2นะฮะอ้าวกดกลับมาอีกเบอร์3นะฮะกดกลับมาอีกเบอร์4อันนี้คือปกติที่เรา test กันอยู่เมื่อกี้นี้ คราวนี้เร่งสูงสุดให้ดูเอาเบอร์5เบอร์5ก็จะไวมากขึ้น เสียงก็จะดังมากขึ้น peak ง่ายขึ้น เบอร์6ครับ อันนี้ดังสุดของเขาละพอ 4 5 6เนี่ยความแตกต่างจะน้อย แต่คุณจะได้ความไวที่มันรุนแรงขึ้น ผมว่าถ้าใช้งานดีๆนะก็ประมาณเบอร์4เนี่ยกำลังดี ทีนี้เหลืออีกเรื่องหนึ่งเรารู้ลักษณะเสียงสไตล์เสียงของไมค์ตัวนี้ละ ทีนี้ก็คือเรื่องของสัญญาณละ ในกล่องเนี่ยเขาเขียนเอาไว้ว่าสัญญาณได้ระยะไกลนะครับไร้สายได้ไกลจากตัวส่งตัวรับได้ถึง 50 เมตร เดี๋ยวออกไปข้างนอกสตูไปทดสอบ แล้วไปลองหลาย ๆ เรื่องด้วยว่าออกไปนอกสตูเสียง ambient เป็นยังไง หันหลังไมค์ดิจิตอลหันหลัง สัญญาณชอบหาย ตัวนี้หายไหมแล้วได้ระยะไกลแค่ไหน ไปเจอกันข้างนอก ออกมาทดสอบเสียงด้านนอกนะครับ ให้คุณผู้ชมดูนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในซอยซึ่งอยู่ห่างจากถนนใหญ่สักประมาณ 10 เมตรนะก็จะมีเสียงรถลาจากถนนใหญ่เข้ามาบ้างเล็กน้อยนะครับ จุดเนี้ยเป็นประมาณชีวิตจริงเราเลยอะถ้าเราออกมานอกสถานที่อะเราก็จะเจอกับ ambient ประมาณนี้ครับ ถ้าผมเงียบๆก็จะดูดเสียงรอบข้างเข้ามานิดนึงอ่ะเงียบให้ดูนะฮะ นะเสียงรถเสียงนกติ๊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 กอะไรมันก็จะเข้ามานิดนึงแต่พอเราพูดปุ๊บก็หายไปเพราะฉะนั้นไมค์ตัวนี้ใช้ง่ายไม่ต้องกังวลเรื่องความไวของมันคือความไวเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมันทำให้เสียงของเราเข้าเนื้อเต็มๆแต่พอเวลาเราหยุดพูดอาจจะมีเสียง ambient เข้ามานิดหน่อยไม่ต้องกังวลอันนี้เป็นธรรมชาติของเขาเขาไม่ได้มีข้อเสียอะไรนี่ครับคุณผู้ชมผมมายืนอยู่ริมถนนเลยนะ ให้เห็นรถลาวิ่งขวักไขว่ในระยะใกล้ๆเลยอันนี้น่าจะเป็นจุดที่ ambient เยอะที่สุดละคุณผู้ชมผมพูดให้คุณผู้ชมฟังไปด้วยคุณผู้ชมก็จะได้ยินว่า ไมค์ตัวนี้เนี่ยสามารถจัดการกับ ambient ได้แค่ไหนแล้วก็สภาพเสียงจะเป็นยังไงในกรณีที่เรามีเสียงรอบข้างรบกวนมากๆตอนนี้รถยนต์รถเมล์มอเตอร์ไซค์อะไรวิ่งมาไม่ขาดสายนะฮะมาเรื่อยๆเลยผมลองเงียบให้ดูสัก5วินาทีดูว่ามันดูดเสียงแวดล้อมเข้าเยอะแค่ไหน นี่โหเสียงรถวิ่งผ่านวิวเลยแต่พอพูดปุ๊บหายเห็นไหมฮะ นี่แหละ ลักษณะการใช้งานของไมค์ตัวนี้จะเป็นแบบนี้ไม่ต้องกังวลเลยครับต่อให้เสียง ambient ดังแค่ไหนก็เอาอยู่ครับ อีกเรื่องหนึ่งที่คนกังวลกันเกี่ยวกับไมค์ดิจิตอลก็คือถ้าตัวรับเนี่ยมันโดนตัวเราบังเวลาเราหันหลังอาจจะเสียงหายใช่ไหมครับวันนี้ผมมีเทคนิคง่ายๆมาแนะนำคือคุณก็อย่าไปติดตัวส่งสัญญาณเนี่ยให้มันอยู่ด้านหน้าหรือด้านหลังเพราะว่าเวลาคุณหันปุ๊บตัวคุณบังมันก็จะสัญญาณหายอันนี้มันเป็นเรื่องปกติ ไมค์ตัวละหมื่นก็หายไมค์ตัวละ 3,795 ก็ไม่รอดแต่วิธีง่ายๆคือคุณก็ติดตัวส่งสัญญาณเนี่ยให้มันอยู่ด้านข้างเนี่ยอยู่ตรงเอวเนี่ยเห็นไหมฮะอยู่ตรงนี้แล้วเวลาคุณจะหมุนตัวคุณก็หมุนให้มันตัวรับตัวส่งเนี่ยมันหันหากันอยู่ตลอดเวลาคุณจะหันยังไงก็ได้เนี่ยคุณจะพูดยังไงก็ได้เห็นไหมเสียงก็ไม่หายเห็นไหมฮะพูดได้เลย นี่สบายนะฮะไม่มีเสียงหายแน่นอนทีนี้จะทดสอบเรื่องของสัญญาณให้ดูว่าสัญญาณได้ไกลแค่ไหนผมจะวิ่งไปสุดนู่นสุดนู่นก็จะประมาณ35เมตร40เมตรถ้าไปสุดนู่นแล้วยังเสียงได้อยู่คุณผู้ชมก็สบายใจได้ว่าไมค์ตัวนี้คุณภาพดีแน่นอนไปกันครับ1 2 3นี่หันหลังด้วยเป็นไงเก๋าป่ะเก๋าป่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 3 4 5 6 7 8 9 10เสียงยังได้อยู่เนาะ ยังได้อยู่เห็นไหมโอ้นี่มา20กว่าเมตรแล้ว สุดกำแพงแล้วอ่ะเสียงก็ยังได้อยู่นี่เป็นไงสัญญาณดีตัวนี้นะฮะหายห่วงไม่มีใครไกลกว่านี้หรอกนะผมจะบอกให้ทั้งหมดนี้คือ maono WM820 ไมโครโฟน wireless ไร้สายนะครับแบบดิจิตอลที่ผมถือว่าเป็นระดับราคาที่น่าซื้อ 3,795 บาทให้เนื้อเสียงทุ้มแหลมกับความไวของไมค์ที่กำลังดีระยะสัญญาณก็เชื่อถือได้นะครับวิธีการใช้งาน outdoor ผมแนะนำไปแล้วนะก็ลองใช้ตามผมดูนะครับก็จะช่วยให้มันมีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นแล้วก็อุปกรณ์ที่ให้มาก็ครบครันกับราคาขนาดนี้ผมว่ากำลังดีเลยคนที่เอาไปใช้งานจะถ่ายวิดีโอไลฟ์สดจะใช้เป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือคนทำคอนเทนต์อะไรก็ตามแต่นะครับราคาขนาดนี้คุ้มค่าแน่นอนนะครับจัดจำหน่ายโดยบริษัท COB Media นะครับหาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์กล้องทั่วไปเลยชั้นนำ BIG Camera Zoom Camera มีหมดนะครับเทพ Gadget ก็มีนะครับร้านนี้เขามีแต่ของเทพๆ <laughs> ร้านเพื่อนผมเองนะครับแล้วก็ร้านอื่นๆด้วยนะครับไม่ได้พูดชื่อต้องขออภัยด้วยนะครับรวมไปถึงไปสั่งตาม Lazada Shopee ก็ได้มีข้อแม้นิดเดียวเวลาซื้อไมค์ยี่ห้อนี้เนี่ยคุณต้องดูด้วยว่าตัวแทนจำหน่ายเป็นใครถ้าไม่ใช่ COB Media อาจจะเป็นของหิ้วของนำเข้าซึ่งจะมีปัญหาว่าเวลาคุณไปเคลมหรือการรับประกันหลังการใช้งานมันจะไม่มีคนตอบสนองเพราะฉะนั้นเวลาซื้อต้องระวังเรื่องนี้นิดเดียวแค่นั้นเองส่วนราคาอย่างอื่นนี่หายห่วงอยู่แล้วไปลองใช้กันดูครับ